เฮ้ย
เฮ้ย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  ไม่เนาะ คุณไซลากออกได้ค่ะเดี๋ยวเพื่อนเปิดต่อได้เพื่อนอยู่ข้างๆคุณไซ
อ่า แต่ผมก็จะโดน โอ้ยซอมบี้
เดี๋ยว โจ โอ้มานะ เออ
เพื่อนบังบังแน่เพื่อนวิ่งออกมาเลย
ไปเลย เพื่อนไม่บัง เพื่อนไม่บังเออเออ โดนอะไรอ่ะ
ติดอะไรอ่ะ ติดอะไร
โอ้ อุบาทที่สุด
<laughs>
โดนอะไร
แล้วเพื่อน
โดนบังเหรอ
ไม่พี่บอยมันไม่มีกำแพงเลยที่คุณใส่โดนน่ะใช่มันลอยฟ้าที่จริงเขาต้องโยนคุณใส่ออก
เหรอ มันก็จะมาหาเราใน3 2 1
ยังแต่ว่าฝั่งนู้นไม่มีคนเลยเหรอ
ใช่ไม่มีคนเลยไปอยู่ฝั่งนี้กันหมดเลย
บ้าน่ะแต่เพื่อนไม่จับเครื่องเลยอะนะ
เฮ้ย มีคนวิ่งผ่านหน้าเราไปคุณนาย
ไอ้วิ่งผ่านหน้าเขา
เออ
<laughs>
ไอ้ลากออก เขาตามไหม ไม่มีไม้
โอ้ย
เฮ้ย มันกระโดดได้3 ทีเลยเหรอ ได้เครื่องแรกสวย
เฮ้ยมีวอล์กมา
วิมวอล์กเข้าบ้านด้านใหญ่
คุณนาย
มาเร็วมาเร็ว
เข้าไปที่หัว
มาเร็ว
หนึ่งที
เอ๊ะ
ช่วยผมด้วย
เฮ้ยเขาทืบข้างบนบ้านคุณไซมา
มาแล้ว
ไปเขามานี่ให้กัน ให้กันให้ไม่ให้ให้ไม่ให้
ตรงนี้ไม่มีไม้
เขาตามเขาตามเขาตาม
โซ่
เออ
ขอบคุณนะ
โอเคแยก
ตามใคร
ทืบน่าจะตามให้ตามให้ตามให้ ตามให้ต่อ ต้องมาแถบอยู่นี่คุณใจ เฮ้ยไม่โดนไม่โดน
เออ
ช่วยด้วยให้กระโดดลงมาโดนแถบ
<laughs>
พูดให้ถูกเขามาหาไฮ โดน พีระมิดอยู่ข้างหน้า พารามาอยู่แล้วไม่ได้จะไหมเฮ้ ฮะเฮ้เฮ้เสือลาลาฮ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 าซับ
<laughs> เออตีไม่โดน
เขาเอาให้กับโยฮัสซ่า อะไรอะไรพี่ไม่โดนมาลัน
รอด โอ้ยให้ล้มแล้ว
ไอ้บอล เมื่อกี้เป็นไงไฮจูคมปะ
เฮ้ย
ไฮจู
โอ้
มาจากไหน
คมปะ
ผมคุณชายคม
เฮ้ยคุณ Ibuki เห็นเหรอ
เห็น
เห็นด้วยตาหรือเห็นด้วยหู
แต่
เฮ้ยคุณไห่ไลฟ์อยู่ผมก็ต้องเห็นสิ
<laughs> ไว้อด
หนูไปที่อื่นลูก ผู้ใหญ่เขาจะคุยกัน
เอ๊ะ
<laughs> เออลินหนึ่งตัวค่ะ เฟดมานี่เฟดมานี่ มาแล้ว
ผมน่ะ
<laughs>
ไปแล้ว
ว้ายไม่เจอ
ทำเล่นนะ เครื่องมันเล็ก
เปิดตู้โดน
เปิดตู้อยู่ได้
กะจะรับให้ทีหนึ่ง โดนสองที <laughs>
<laughs>
แต่ว่าเอออยู่กับคุณไซ
เฮ้ย
มา
เอา
เออล่อให้ล่อให้
นิ่มเลือกคุณไซเลือกคุณไซ วัดใจพับเลย
โดด
โดดยังโดดยัง โดดยัง โดดยัง ผมดูอยู่ พี่โดดซ้ายหรือโดดขวาครับ ด้วยมือไฮตลกมาก
เฮ้ยคุณนาย
เอ้ยคุณไฮ
คุณนายถือ
คุณไฮเลือกคุณไฮต้องเลือกทีละอย่างนะ
เออมันเจอมันเลือกไม่ถูกอะเลยเก็บไว้ทั้งสอง
<laughs>
เว้ย
อัน
ทำไม มันติด
ไม่รู้ มันไม่ได้
โอ้
เอออยู่ข้างหน้า
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น
เอาไปเล่นไปลูกถ้าสมมติว่าวางมันน่าจะหายไปปะ
นั่นนั่นนั่น ไหนอะคุณนายลองมา
วางวางวางโอ้นี่หายหายอ่ะคุณไป
อ่ะแล้วผมเก็บอ่ะ
เออปกติเห็นปะ
แล้วคุณนายเก็บไหม
มันน่าจะไม่บักแล้วนี่ปกติแล้ว
เอ้ยไม่
โอ้จบแล้วคอนเทนต์
<laughs> เฮ้ยหนีหนี หนี หนีเอาติดไป
เออ
เออ หนีไอ้วอนะวอไอหนีนะไอ้กีบสัตว์
ไม่ได้
ตามคุณตายตามคุณตาย
ไม่ได้
ไหน
บ้านเล็ก
เอ้ยหมูนิ่มก็ถือของเหมือนกันเดี๋ยวนะ <laughs>
ถือสอง
ถือคู่
ทำไมมาเกิดตรงนี้
คุณไซมาแล้ว
ผมลงมา เหมือนจะมาวะ
ฮัลโหลครับ
อืมโดน
คุณเอ้ยหันไปมองแต่ไม่เห็นได้ไง
<laughs> มองแต่ไม่เห็นว่ะ <laughs> หันมามองด้วยนะเมื่อกี้
คุณไม่ได้
<laughs> มัน ได้ยังไงวะ
หันไปมองแต่ไม่เห็น
เออ เพิกล่องหนของแท้ว่ะ <laughs>
ใช่หมาพุ่งได้3ทีหลบยากมาก เออเขาทืบ เครื่องเหลือง แล้วนี่แล้วก็มีคนยัดเพิ่มเหรอ
ใช่ผมยัง
<chuckles>
ผมยัง
ด้วยเก่งมาก เออทืบอีกแฟลต
บอกแล้วให้ร้องเพลงตลอดเวลา เราจะได้รู้กันว่า
<chuckles>
ใครอยู่ไม่อยู่
ใช่
<chuckles>
รอดไม่รอด
เฮ้ย
ไปเพื่อนมาเฮ้ยเปิดกล่อง
เฮ้ย
เหี้ย
<laughs> เปิดกล่องทำไม
เฮ้ยมาเครื่องเฉยใครเอาเพื่อนมา
เปิดกล่องอยู่โอเค ผมสองฮุกไปก่อน
เฮ้ยคุณไซมาเขาทุบเครื่อง โดนตัน
ใส่ไหม
โอ๊ย
ทุบ
โอ๊ย
<laughs>
<laughs>
ไบร์ทอยู่บ้านใหญ่เดี๋ยวจะรวมเนิร์ดเดี๋ยวจะรวมกับเนิร์ด เออ มาแล้วอยู่นั่น เลือกใครเลือกใคร
เออไม่โดน หมุนนิ่มไง
มาหา มาหา
หมุนนิ่มไง
ใครเหรอ
เฮ้ยไม่เจอหมูนิ่มได้ไงอะ หมูนิ่มปั่นอยู่ห้องสืบสวนเขาเดินผ่านไปเลยอะ
อืม เหมือนเขามานะ
เหมือนมา
เครื่องก็ดังนะ
เฮ้ยไม่มาคุณนาย
ไม่มาไม่มามาไม่มามาไม่มา เฮ้ยมาอีกแล้ว
เอ๊ะยังไง
มาจริงไงว่ามาจริงอันนี้ ไม่มาคุณ เขาอยู่ไหนอะ คุณไซไม่มา <chuckles>
หลอน
หล่นไปหมดแล้ว เฮ้ยคุณไซอันนี้อาจจะของ จริง
อ๋ออยู่ข้างบน
ของจริงอยู่ข้างหลังของจริงอยู่ข้างหลัง มาเอาไอ้ มาเอาไอ้
เออ ไม่นะ
พับไม่ทัน เฮ้ยเขาตามมาเหรอ
เรา
มันมาแล้ว
ตีเออ
เออ
ตัวเปิดยังอันนี้ไม่ได้เปิดเหรอ
เขาเอาคุณไซเขาเอาคุณไซ
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด
ไม่เอาไม่เอา ตามคุณไซตามคุณไซ พับโซะ เออเลยเลยไป
อุ้ย
โอ้ยยังไม่ดึงเลย
หาไม่เจอหาไม่เจอ มามาไหม เฮ้ยเฮ้ยเห็นไม่เห็นเห็น เฮ้ยเฝ้าเฝ้า เอาคุณนิ่ม เอ้าเพื่อนบัก
ตัวแล้ว
ได้ไม่เอาแล้วไม่ออกเร็ว
ไซไม่นะเขาลุมคุณไซ
วันนี้บอกเร็ว
ออกได้ที่ไหนประตูอยู่ตรงนั้น
เก่งมาก
<laughs>
อยู่กับคุณไซอะ คุณไซสองเฟส เออเออเฮ้ยเราใจถึงพับไป โคตรเท่เลยครับพี่คะเฮ้ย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  ใจถึงชะมัดใจถังสมุด นายทำได้ไง <laughs> เออ
<laughs>
<laughs> คุณใจเก่งมาก <laughs>
วางแถบตรงไม้อันนี้อ่ะโอ้ย
ได้เครื่อง เฮ้ยเขาตามคุณหมูนิ่ม แจก1แผลเออวินวอล์กอยู่บ้านเล็กค่ะ
ไม้ริมแมสอ่ะเขาวางแถบนะ
โอเคฮะ
โอเคเดี๋ยวพี่ไล่
เออพับไม้ขบ
ผม
เอาคุณชายต่อค่ะ
ไม่เอาอ่ะ คุณมองอยู่กับผม
เฮ้ยมีใครไปช่วยเพื่อนเปล่าวะลีออน
มี
เออเพื่อนล้มอยู่แมสข้างอนุ
วิ่งมาช่วยลีออนก่อนไปมีใครไปช่วยลีออนเลย ออกมาแล้ว
หนีอยู่กลางแมป เช็คเครื่อง
โอ้ย
โซะเล็บเจลไปที
โดนลุมกระทืบ
เออเขากลับ
ลุม
เขาจะรุมเขาจะรุม
เฮ้ยเขามาหาหมูนิ่มคนหนึ่ง
ใครมาปั่นหน้าบ้านเล็ก สวย
เออ
เราวิ่งโดนไล่มา
โอ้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 ใครไม่เห็นแถบ
มานะเรากำลังจะตาย
ช่วยหาลูกด้วย
คุณมันนิ่มโดนไล่เพื่อนอยู่อนุคุณไหน
ช่วยหาลูก
เออ
คุณใจ ช่วยลูก
ผม ไปก่อนนะ
ไม่นะ
<laughs>
คุณใจ คุณใจ